True BUFC TV สองพันยี่สิบ สัปดาห์นี้ เริ่มกันด้วยแข้งเทพคอร์เนอร์ ที่จะพาแฟนคลับแข้งเทพย้อนชมเกมที่ทัพแข้งเทพเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี
Right to the end. Come on, from the first minute, from the very first minute. อย่าลืมเว้ยเล่นฟุตบอลเพื่ออะไร เล่นฟุตบอลเพื่อแม่งเก็บชัยชนะ Come on, come on guys, come on, go. One, two, three.
ช่วงนี้แม่ก็บอก
ต่อด้วย ช่วงนี้แย่แม่ก็บอก สัปดาห์นี้เป็นคิวของแอนโทนี อัมภัยพิทักษ์วงศ์ที่จะมาตอบคำถามที่ถามมาจากทางบ้าน
Whew, ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Singing is not my forte. Trust me. Trust me. You don't want to hear me sing.
และพูดคุยกับซาลีฟสายนุ้ยผู้ช่วยผู้ฝึกสอนที่จะมาพูดถึงความยากง่ายในการดูแลนักเตะในช่วง True Story
ถามว่ามันมันยาก มันยากถามว่าแต่ว่าความยากมันจะปนด้วยความสนุกที่มันท้าทาย เพราะว่าการปรับเปลี่ยน ตัวเองเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ยาก อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้กับงานนั้นได้เร็วแค่ไหนด้วย
Right to the end. Come on. From the first minute, from the very first minute. อย่าลืมเว้ยเล่นฟุตบอลเพื่ออะไร เล่นฟุตบอลเพื่อแม่งเก็บชัยชนะ Come on, come on guys, come on, let's go. One, two, three.
กำลังจะเริ่มครับเนี่ยครับผู้ตัดสินบรรชัยเพชรศรีเป่านกหวีดเริ่มครับ True Bangkok United นะครับเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบอลขึ้นมาให้สารวัตร มีทริสตองโดพุ่งขึ้นไปครับมาครับบอลมาถึงทริสตองโดอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แต่ว่าไม่ได้ครับอ่าหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับแล้วผู้หันมาโวยว่าจะเอาเป็นลูกเตะมุมครับวอเดลุสนะครับ โยนมาทางเสาหนึ่ง ยังสกัดไม่ได้โดยโกซุกิครับดูศิวกรจะสวนเร็วได้หรือเปล่าครับ อ่ามาพักบอลที่ธนาสิทธิ์ บอลดินอยู่ข้างหน้าครับโกซุกิ แต่หนีนิดหนึ่งโดนดีเลย์เกมไว้ครับ แล้ว พาบอลทะลุมาโซเรสเซโกโซเรสครองบอลไว้กับตัวนานไปนิดหนึ่งแต่ยังได้ทางโกซุกิยิงไกลลูกนี้โป้ก็เข้าเป้าเหมือนกันครับแต่ว่าฟาเบกัสไม่พลาดครับ ขึ้นมาจังหวะนี้อ่าแล้ว ลุยขึ้นไปครับสวัสดิ์ทางซ้ายมีครับวาเดลุสเติมขึ้นมาช่วย เอาเป็นทางชนะนันท์นะครับแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับอ่า เอาละครับเกมในครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ True Bangkok United เจ้าบ้านบุกจากขวาไปซ้ายสวัสดิ์ ให้มาที่ทริสตังโดไม่ล้ำหน้าครับเช็คตำแหน่งของตัวได้ดีแล้วเปิดย้อนกลับมาลูกนี้แล้วโอ้โหปกเกล้าไม่ยิงครับโตแล้ววานเดลุยส์ซัดลูกนี้ก็ไปติดบล็อกครับ ปกเกล้านั้น ให้บอลมาที่ชนานันท์ยิงลูกนี้โป้ไปชนคานแล้วโหม่งซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้บอลหลุดผ่านหน้าประตูออกไปครับโอ้โหวรวุฒิไม่มีโอกาสแล้วนะครับจังหวะยิงของชนานันท์ป้อมบุปผา โคซูกิออกมาด้านข้างซัวเรสซัวเรสดึงจังหวะหนึ่งแล้วล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้อ้าวแล้วหลุดมาลูกนี้ยิงเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห
เอ้า
จังหวะของทางณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับลูกยิงของเซเยลซัวเรสแต่ว่ากลายเป็นเสียจังหวะกันไปนิดนึงบอลฉลับแล้วเข้าทางณัฐวุฒิพอดี และสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งประตูชัยนะครับในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับจากตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาท่าเรือได้ประตูชัยจากทางด้านของณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับนาทีที่ แปดสิบเจ็ด บุกมาชนะทรูแบงคอก หนึ่งต่อศูนย์ครับ
Gotta go again. ก็ต้องสู้กันต่อนะครับแน่นอนเราเราสู้กันเต็มที่แล้วในสนามอะไรที่มันเกิดนอกจากนี้มันเราทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเงยหน้าสู้กันต่อไปนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ
ผมหิวมากนะ ผมต้องการชัยชนะ เราเล่นได้ดีกว่าเดิมเยอะ ดีกว่าดีมากๆด้วยนะชมเชย เพราะฉะนั้นเนี่ย สามแต้ม ต่อไปเนี่ย เราเอาให้ได้แน่นอนนะ เอาหิวหน่อยพวกเราเข้ามา เข้ามา
Hi, I'm Anthony Ampai Pitakwong. I'm captain Bangkok United, midfielder number six. ช่วงนี้แม่ก็บอก I would have to go Zinedine Zidane is my favorite football player.
Uh, what's the reason?
Uh, his vision on the pitch was phenomenal. It's almost like he had eyes in the back of his head.
Mm-hmm.
Um, for any kind of midfielder who, who a young boy who wants to grow up and be a quality world-class midfielder, Zinedine Zidane is the guy you would look up to 'cause he has all the qualities: left foot, right foot, dribbling, shooting, crossing, vision, uh, penetrating balls, even defensive. Um, so for me, he was an all-around, uh, master player.
Hmm, what gives me motivation to work hard every day? Um, a couple things. Uh, one thing is to, to help this club achieve something it hasn't achieved yet. For me, this is a big motivation for me. We've come very close. Um, we've come a long way from when I first got to the club. So knowing that we're that close, that gives me a lot of motivation to keep going and to keep also pushing these guys to keep going, that we're almost there and we can get to our first trophy for this club. Oof, I love Thai food, all Thai food. But I like, I like um, Isan,
อีสาน
like uh, lab mu,
อ่า
mm, spicy, uh, pet dai.
<laughs> โอเคเผ็ดได้
Um, and I also like the northern Thai food,
North
khao soi gai,
อ่าข้าวซอย
uh, อร่อยมาก Mm. I don't really have a quote to think of right now. I mean, I, I guess you could look, I think of like uh, life is like the seasons, seasonal changes. As, and I speak, if you're going through a hard time, you're going through like winter time. It's cold, it's dark, it's, it's hard to see past winter. But right after winter is spring
อือฮึ
and summer, and it's bright and beautiful. So even if you're going through a hard time, on the other side of a hard time will be something very beautiful. Pronounce my last name.
Yes.
Ampai Pitakwong.
Okay, I think that's it.
<laughs> I hope so.
Um uh, okay.
I'm a, now, now I'm, I'm in my thirties. I'm a homebody. I like to stay home a lot.
<laughs>
I don't go out as much. But I mean, if I have to go somewhere, yeah, it's Villa Market. It's the grocery store.
Villa Market Shopping.
Yeah, it's, I go shopping to get my groceries and cook. Um, if I go out to go eat, I like eating around Thonglor.
ทองหล่อ
Thonglor has a lot of nice restaurants and a lot of good variety too.
อ่าฮะ
I'll be completely honest, this year, the pink jerseys grew on me.
อืม
Every time we wear them, I like them more and more.
อืม
At, when I first saw them, I was a little hesitant, but now I really like the pink jerseys, and it's very different than a B U jersey.
อ่า
Um, but also last year's jersey with the, the red and the white stripe just down the middle, I like these ones too, last year's B U jersey.
I like a lot of music, and it also depends on my mood, I guess.
Mm-hmm. Yeah.
Um, I like hip hop and rap. I like Southern country music from the United States, not country from Thai. I like, um, I even will put on some old school classical music. I like uh, even some light rock um, and some reggae.
Reggae.
Yes, chill.
And she also asked, like, can you sing a little bit?
Oh, might I, might I, might I.
<laughs> No. Ah.
Singing is not my forte. Trust me, trust me. You don't want to hear me sing. It's hard to say because my whole life I've been involved with football. But if I wasn't, I maybe play another sport. I like golf. I played golf a lot when I was little. Um, maybe I'd be really interested in playing golf.
Mm-hmm.
Um, but if it was outside of a sport, I like real estate.
What is that?
Real estate, real estate investing, like uh, houses, buying houses, condos, apartments,
Ah.
commercial, you know, real estate.
And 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 rent, something like that.
Yeah, yeah, buy them, rent them,
Uh-huh. Uh-huh.
renovate them. I, I like uh, I like the, the designs of houses and apartments and condos,
Ah.
and, and ways to improve them, ways to sell them, buy them,
Ah, I see. Uh-huh.
flip them. So maybe I'd be involved with uh, real estate. I played basketball growing up a lot. So playing, I like to play basketball.
Mm-hmm.
Uh, but watching, I'm a big, big supporter of Dallas Cowboys
Mm-hmm.
in my hometown. So I would have to say American football is probably my favorite. Wow. No, I don't have a relationship right now. Um, I don't have as much time and effort to put in a, a, a relationship, so myself to give. I'm not fully there. But if a girl was to come and flirt with me, what would be a good technique? Like, is that the question? Like, how she she come to me?
How, right?
That's a, that's a change. I would say just, just come talk and ask questions that you're interested in.
Simple.
Simple questions, uh, normal conversation.
Uh-huh.
Don't overthink it.
Uh-huh.
And then when we have normal conversation, you can flirt all you want. Ooh, I was in school for uh, college four years. Studies are difficult, but I support you. Keep going. If you have to, drink a lot of coffee. Um, don't get distracted. That's the biggest thing. Don't get distracted by going out and partying too much and things like this. Yes, be sociable, but make your priority your school first. And in the long run, you'll thank yourself for that later.
I like to mix it up. Um, I'll mix it up between self-helping books. Uh, right now I'm reading a book called Habits. Um, and then I'll mix it up and go to like a business book
Mm-hmm.
where, like I said before, with real estate, I'll learn some real estate and um, kind of the structure of how real estate works.
Mm-hmm. Mm.
Um, and then I'll go to uh, another book that I'm interested in if, if someone recommends it. So I like to switch it up.
Mm-hmm.
I go back and forth between business, pleasure, uh, self-help.
Mm.
Um, always just keep the mind uh, going, guessing.
Mm.
If I don't play midfield, I'd have to say striker.
Striker?
Yeah, because then I wouldn't have to run as much. <laughs> I'm tired of I'm mid midfield. There's so much running that if I was to pick a position, I'd pick the one where I could stay up top and just just score the goal, and that's all that matters. Ooh, right now, I, I didn't grow up supporting uh, a football club in the United States because I watched basketball and American football. So I'm currently now watching football, and the club right now that I enjoy to watch is is Liverpool. And I know they won the title, but I like uh, the coach. I like Klopp, his mentality, how the players fight for him, how they buy into his philosophy. And I also like the players, how they work. Every player works, all eleven players. They work as a team, attack, defend, transition is great. Um, so they're very enjoyable to watch. So Liverpool would have to be the team I'm watching currently. So Fanbon, stay tuned because next week we have another player coming on for you to ask questions and get their answers. So follow our Facebook, our YouTube, our social media platforms, and uh, see you next time. ขอบคุณครับ
ครับผมก็ซาริฟสายนุ้ยนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับสโมสร True Bangkok United ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งที่ที่ที่มีจริงๆเนี่ยคือระบุไว้เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน แต่ว่าในคำว่าผู้ช่วยผู้ฝึกสอนที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นจะดูแลเรื่องการจัดการมากกว่า คือเราจะคอยจัดการทีมให้ทีมงานสตาฟทุกคนเนี่ยทำงานของตัวเองโฟกัสงานตัวเองได้ได้ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องการจัดการไม่ว่าจะต้องการอะไรหรือว่าอยากได้อะไรแผนการของทีมเป็นยังไงเนี่ยก็ก็พี่ก็จะดูในส่วนตรงนั้น ซึ่งก็ รายละเอียดทุกอย่างที่ทีมจำเป็นจะต้อง จะต้องลงรายละเอียด เราก็จะต้องคอยจัดการให้ ในทุกๆ part ไม่ว่าจะเป็น part ของเทคนิค part ของทีมฟิตเนสหรือว่าในส่วนของทีมกายภาพ ขาดเหลืออะไรต้องการอะไรก็ต้องวางแผนจัดการให้เขาหมด เอาอันนี้ช่วยเยอะครับ เพราะว่าเราจะเราเราสามารถที่จะเข้าใจ อันดับแรกเลยที่สำคัญด้วย คืออารมณ์ของนักฟุตบอล ความรู้สึกของนักฟุตบอลณตอนนั้น ซึ่งงานเรื่องการจัดการทีมเนี่ย สามารถจัดการได้สั่งได้ในทุกทุกๆอย่างที่ต้องการแต่มันจะมี จังหวะเวลาที่เหมาะสมสำหรับทีมฟุตบอลที่จะเข้าไปคุยกับเขา เข้าไปขอร้องเขาเข้าไปบอกเขาว่าต้องทำอะไรยังไง การจัดการของทีมเป็นยังไงไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ คือในตรงนี้เราเข้าใจนักฟุตบอลได้ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เราเข้าใจในในทุกส่วนได้ได้ดีได้ดีมากขึ้นในการที่เราเป็นนักฟุตบอลมา เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยไปได้ง่ายมากขึ้น แน่นอนนะเราเราเป็นพี่เป็นนักฟุตบอลมาการงานการจัดการจริงเนี่ยไม่เคยทำเลย ซึ่งนี่คือความยากและความท้าทาย แต่ ในความท้าทายมันคือความแปลกใหม่ที่เราได้ลอง เราเอาประสบการณ์ของนักฟุตบอลจริงๆ มาใส่เข้าไปในงาน แล้วก็ใส่ลงไปในรายละเอียด แล้วก็เอาเรากำหนดเหมือนสมมุติแทนว่าถ้าเป็นเราเราเป็นนักฟุตบอลตอนนี้เราต้องการอะไร ถ้าเราเป็นโค้ชเราต้องการอะไรในงานการจัดการ ถ้าเราเป็นทีมกายภาพ หรือว่าเป็นโค้ชฟิตเนสหรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่ทีมสักคนหนึ่งเราต้องการอะไรในการจัดการของทีมณตอนนี้ เพราะว่า ประสบการณ์จากการเป็นนักฟุตบอลนี่แหละมันก็ทำให้งานตรงนี้ความใหม่มันก็บั่นทอนลงคือลดลดน้อยลงให้บั่นทอนลงลดน้อยลงที่ทำให้ความยากเนี่ยมันน้อยลง แต่ ความใหม่ของงานจัดการที่เราไม่เคยทำเลย นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากคนรอบข้าง เพราะว่าคนรอบข้างก็จะคอยช่วยเหลือเรา แล้วก็คอยให้คอยกันคอยคอยช่วยให้ทีมเดินไปข้างหน้าได้เอง แต่ว่าเราก็ต้องมีความมีการเรียนรู้ที่ดีด้วย ครับ อืม <laughs> ไม่อยากใช้ว่าสนุก <laughs> เพราะมันเหนื่อยแล้วมันยากมากครับเพราะว่าคนหนึ่งคนต้องปะทะกับอีกสี่สิบกว่าคน ทุกคนก็จะเรียกหาเราว่าอันนี้อยู่ไหนอันนั้นอะไรอันนี้ยังไง อาทิตย์หน้าเป็นไงจะไปเยือนอันนี้ต้องทำอะไรยังไง ทุกคนก็จะถามหาเราหมดเพราะว่าเราคือคนกำหนด ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมยัน การเวลาการเดินทางการทานอาหาร แม้กระทั่งการกำคอยเป็นคนประสานเรื่องรายชื่อผู้เล่นในแต่ละเกมอะไรเงี้ยครับคือมันก็ ก็ถามว่ามันมันยาก มันยากถามว่าแต่ว่าความยากมันจะปนด้วยความสนุกที่มันท้าทาย เพราะว่าความท้าทายที่เราจะต้องเอาชนะมันให้ได้ มันคือเป้าหมายในมุมพี่มองว่าเป้าหมายเดียวและเป้าหมาย แรกๆตั้งแต่มาเริ่มงานนี้คือเราอยากให้ทีมประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำให้ทีมมันเดินไปข้างหน้าได้ smooth ที่สุด นั่นคือสิ่งที่ที่พยายามเรียนรู้ก็ไม่รู้ว่า บางบางอารมณ์ก็สนุกฮะบางอารมณ์ก็สนุกบางอารมณ์ก็ก็เหนื่อยมันก็มีอารมณ์ท้อเหมือนกันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันส่วนหนึ่งถ้าเกิดผลการแข่งขันชนะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยมันก็เหมือนงานของเราก็ช่วยให้ทีมดีด้วยแต่ถ้าผลการแข่งขันไม่ดีเราก็จะกลับมาทบทวนว่าการจัดการผิดพลาดตรงไหนไหมมีอะไรที่ทำให้ นักฟุตบอลหรือว่าสตาฟโค้ชหรือว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะโฟกัสไปในงานตัวเองได้มากพอหรือเปล่า งานของเรามันทำให้ สมาธิของเขาหายไปไหมอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องกลับมาทบทวนอีกทีว่าว่าว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า ครับ คืออะไรที่ยังอยู่ในในส่วนของฟุตบอลเนี่ยเชื่อว่ายังอยากทำหมด เพราะว่าฟุตบอลมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตมาตั้งแต่เด็ก แล้วการที่เรายังอยู่กับทีมฟุตบอลได้ สนุกกับฟุตบอลได้อยู่กับมันได้ใช้ ความคิดได้เห็นได้พูดได้ วิเคราะห์เงี้ยครับมันก็ยังสนุกอยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นงานไหนในส่วน ในส่วนการจัดการหรือว่าในส่วนภาคสนามหรือว่างานอะไรเนี่ยถ้าอยู่กับฟุตบอลเนี่ยก็คือทำได้หมดแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับมันเพราะว่าถือพี่มีคติ มีสิ่งที่ ตั้งไว้คิดไว้ในใจว่ามันไม่ว่างานอะไรถ้าเราตั้งใจแล้วทำมันได้ดีอ่ะ มันไม่มีงานอันไหนยากครับ อยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่องานนั้นหรือเปล่าเพราะว่าการปรับเปลี่ยน ตัวเองเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ยาก อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้กับงานนั้นได้เร็วแค่ไหนด้วย ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆต้องต้องเป็นคนช่างสังเกต ต้องเป็นคนช่างสังเกตต้อง เอ่อเรียนรู้เร็วในเรื่อง ธรรมชาติของของเพื่อนร่วมงานว่าแต่ละคนมีสไตล์แบบไหนแต่ละคนมีเอ่อ เขาเรียกอะไรมี ความเคยชินในการ ในการปฏิบัติตัวในแต่ละวันอย่างไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทีมฟุตบอลเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดทีนี้งานจัดการอ่ะ ถ้าจะทำให้ดีอ่ะเราต้องเราต้องรู้ลึกด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยมีรายละเอียดแบบไหนนั่นจะทำให้งานจัดการของทีมฟุตบอลนะฮะพี่ขอย้ำว่าเฉพาะของทีมฟุตบอลเพราะมันมันจะจะไม่เหมือนกับงานจัดการ บริษัทหรือว่าออฟฟิศทั่วไป ทีมฟุตบอลมันค่อนข้าง sensitive เพราะฉะนั้น ถ้าสังเกตเยอะๆ เป็นคนช่างสังเกตแล้วก็เป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้ดีเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานนี้ได้ เพราะว่า ไอ้เรื่องฟุตบอลเนี่ยมันสอนกันได้ไม่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ช่างสังเกตเลยไม่ มีไหวพริบในเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่มีความรู้รอบตัวที่นอกเหนือจากฟุตบอลระดับหนึ่งเนี่ยการจะทำงานนี้จะยากมาก เพราะมันไม่จะมันจะไม่สามารถที่จะสโคปงานได้แค่ฟุตบอลอย่างเดียว ครับ